นี่ค่ะเพื่อนๆเอ้ย นี่ป้าวรีได้เก็บ มะเขือแล้วนะเนี่ย มะเขือเปราะ นี่ นี่จ้ะ มะเขือจากประเทศ Scotland นี่ วันนี้ลุงเขาบอกว่าเขาอยากจะกินแกงเขียวหวาน ป้าวรีก็เลยมาเก็บ เก็บไม่เยอะนะคะ ป้าวรีจะแกงให้แกแค่ถ้วยเดียวค่ะ นี่ค่ะ ฮัลโหล <laughs> นี่ค่ะเพื่อน มะเขือป้าวรีกำลังติดลูกเล็กๆเล็กๆเยอะแยะไปหมด นี่ค่ะ นี่ต้นหนึ่งก็ติดเยอะอยู่ มีเพื่อนหลายๆคนเขาบอกว่าเขาปลูกไม่เคยได้กินนะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ติดเยอะอยู่เด้อ นี่ ป้าวรีเก็บไปแล้ว ลูกหนึ่ง ต้นนี้เนาะ อ๋อ นี่ นี่ค่ะ หลบอยู่ ต้นนี้ดก สำหรับต้นนี้ก็กำลังติดลูก เนี่ยเห็นไหม ที่เป็นดอกแห้งๆเนี่ย ลูกเขานะ อย่าไปดึงออกนะ ลูกเขานะ นี่คือต้นมะเขือ ในกรีนเฮาส์นะคะ โดยรวม ประมาณนี้เนาะ ปีหน้าป้าวรีคงไม่ปลูกเยอะขนาดนี้นะ คงจะปลูกแค่ ต้นสองต้นก็พอค่ะ มันใช้งบประมาณเยอะเด้นี่ นี่ค่ะ ปลูกเยอะขนาดนี้ใช้เงินเยอะนะ มันปลูกยากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าประเทศ Scotland นี่หน้าร้อนมันสั้นมากนะ เนี่ยดูหนาวมาแล้วนะเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะเดือน 9นะ ต้นเดือน 9เนาะหนาวค่ะกลางคืนหนาวนะ เนี่ยเขากำลังออกดอกและติดลูกเยอะ ทีนี้พอหนาวมาปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่ได้เรื่องแล้วเขาก็ไม่ติดแล้วเนอะถ้าอากาศหนาวมะเขือเนี่ยสลัดลูกทิ้งเลยนะสลัดดอกสลัดลูกทิ้งเลยค่ะโอเคเนาะวันนี้ป้าวรีก็มาแบบสั้นๆ เก็บมะเขือครั้งแรกนะคะ ได้3ลูก นี่ค่ะ นี่นะมะเขือที่ป้าวรีปลูกเอง3ลูก ลูกเขายังเล็กๆอยู่ค่ะ ยังไม่โตเนาะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ โอเค ป้าไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ